วันนี้พูดอะไรดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ โอ้ย มันไม่ใช่ภาษาไทยวันละคำอ่ะ แต่ว่าว่าวันนี้ไปกินข้าวกับแม่กับป๊าแล้วเพื่อนไปกินด้วยใช่ไหม แล้วเพื่อนก็สั่งสิ่งหนึ่งมาที่หนูไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อน มันคือ หล่อฮั่งก๊วย หล่อ ฮั่ง จ๊วย หล่อ หล่อฮั่ง ก๊วย กล้วยกล้วย กล้วย หล่อฮั่ง ทุกคนพูดไม่ได้อ่ะ หล่อฮั่งก๊วย ทุกคนพูดไม่ได้เลยนะ กูกูกล้วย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  หล่อ ฮั่ง หล่อฮั่ง กล้วย กู กล้วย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  กู กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยเหมือนก๋วยเตี๋ยว กูกูกล้วย กล้วยหล่อฮั่งกล้วย ตลกตลกอะ หล่อฮั่งกล้วย หล่อฮั่งกล้วย กูกล้วย หนูว่าหนูก็พูดว่ากล้วยนะหล่อฮั่งกล้วยอะ ทุกคนพูดหล่อฮั่งกล้วยเปล่าหล่อฮั่ง นั่นแหละทุกคนช่างมันเถอะมันมัน something กล้วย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  เออทำไมน้ำจีนถึงแบบว่าน้ำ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 ของจีนถึงจะแบบมีคำว่าหล่อเก๊กอะไรเงี้ย หล่ออะเก๊กอะอะไรเงี้ยคือคนจีนเป็นคนเป็นเป็นคนหล่อเป็นคนขี้เก๊กเหรอคะ คืออยากรู้มากมาก ไม่รู้แล้วมันจะตายไหม อยู่กับหนูมากๆอะชีวิตอาจจะแบบ อาจจะความรู้ที่มีมาทั้งหมดมันอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้นะทุกคน เพราะหนูได้ทำการเปลี่ยนความรู้ทุกคนค่ะ นี่คือคลาสล้างสมอง ถอดสมอง จะดูไลฟ์หนูได้ต้องถอดสมองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาหนูพูดอะไรไปแต่ละอย่างอาจจะต้องหาความจริงให้ได้นิดนึง แต่ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น